ยังไม่ให้ครับยังไม่ให้ครับ ยังไม่ให้ครับ
ว่ามาหนึ่งสอง
ต้องมีไหมครับ
ไม่ถ่ายรูปนะเด็กๆไม่ถ่าย
ครับผม เชิญลูกพี่
วันนี้เป็นเจ้าหญิงค่ะ
เพลงที่สองร้องดีนะ เพลงที่สอง
สำเนียง
ขยับไปนิดนึงพี่วอขยับไปนิดนึงลูก ให้น้องเขาด้วย
สำเนียงภาษาเหนือได้ไหมคะ
ดีเล่นร้องร้องร้องกันดีห้าคน
พี่วอ
เออ
พูดดังๆหน่อยนะลูกไมค์มันไกล
อ่ะเห็นแล้วพร้อมแล้ว พร้อมแล้วโตพี่พร้อมนะคะ สวัสดีค่ะลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ๆสื่อทุกคนนะคะ ขอบคุณวันนี้ที่มางานเปิดตัวภาพยนตร์ผ้าผีบอกของพวกเราด้วยนะคะ
อ่ะภาพยนตร์เรื่องนี้มันจะสนุกสนานยังไงบ้างน้ำหนึ่งก่อนเลยค่ะ
อืม
ภาพยนตร์เรื่องนี้
เหรอคะ
ก็ไม่รู้สึกกี่เรื่องเลยก็ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ เป็นภาพยนตร์ผี comedy ค่ะ สามารถดูได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ ใครที่แบบเฮ้ยกลัวผีอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องกลัวค่ะ สามารถเข้ามารับชมภาพยนตร์ของพวกเราได้ค่ะ รับรองว่าจะสนุกสนานกลับไปแน่นอนค่ะ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นคือ costume แล้วก็ location จัดหนักจัดเต็มแน่นอนค่ะ
อ่าอย่างวันนี้เรียกว่า costume แต่ละคนห้าสาวห้าเจ้าหญิงใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เป็นไงจัดเต็มมากมันจะสื่อถึงหนังยังไงบ้าง
โอ้โห อย่างแรกเลยคือสีชุดของพวกเราค่ะ พวกเราแบบ keep character ห้าสีมาก ตั้งแต่ใน เอ็ม วี หมกกบแล้วแล้วก็ในภาพยนตร์ด้วย แล้วก็มาถึงงานวันนี้ด้วยพวกเราก็มา ห้า สี
ปกติเราจะใส่แบบเดียวคล้ายๆกันเนาะแต่ว่าครั้งนี้ก็คือแยกสีเลยค่ะ ก็ค่อนข้างแบบตรงกับในหนังเลย
เห็นว่าเป็นเรื่องแรกด้วยใช่ไหมคะของ จีจี้ค่ะเป็นยังไงบ้างเรื่องแรกเลย
ค่ะก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆ ตั้งแต่ที่ได้ยินว่าจะได้เล่นเป็นสาวสองอะไรเงี้ย เพราะว่าหนูก็ไม่รู้ว่าจะถ่ายทอดออกมาในบทนี้ยังไงอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอไปถึงจริงๆพี่เขาก็ช่วยดูว่าเออจะให้เล่นประมาณนี้หรืออะไรประมาณเนี้ยค่ะพอเออพี่ผู้กำกับอะไรก็พี่อัพก็ช่ วยให้คำปรึกษาตั้งแต่ตอน read through อ่านบทอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าโล่งใจมากขึ้นบวกกับมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอยู่ก็รู้สึกว่าเออมีกำลังใจ
อ่าแต่เรื่องนี้มันเป็น comedy เนาะ ภาษาภาษา บี เอ็น เค ยากไหมฮะ
อุ้ยปกติไม่ใช่คนตลกกันเลยนะ
อุ้ย
ปกติเป็นคนจริงจัง
จริงจังเนาะ
จำแก่น
เชื่อไหมล่ะไม่เชื่อเนี่ย
มีความยากความท้าทายยังไงบ้างในการแสดงอะคะ
เอาจริงๆมันยากตรงที่พอบอกว่าเป็นแบบหนังตลกปุ๊บทุกคนก็จะต้องแบบว่า เอ้ยมันจะตลกแบบเบอร์สุดแน่นอนเลย ก็รู้สึกว่ากดดันในความที่จะต้องทำให้มันแบบคนดูจะต้องรู้สึกตลกไปกับเราด้วยไม่ใช่แค่เราตลกกันเอง
ตลกไหมเดี๋ยวถามพี่หยิ่นพี่วอร์ดีกว่าว่าร่วมงานกับน้องๆเป็นยังไงบ้างพี่พี่พี่หยิ่น
เฮ้ยผมขำไม่หยุดเลยนะ
ขำพวกหนู
ครับ อะไรนะ
ร่วมงานกับน้องๆ บี เอ็น เค เป็นยังไงบ้างพี่
ก็เอาตอนแรกก็เกรงครับเกรงพอสมควรคือแบบก็เหมือนเหมือน moment แรกที่ได้เจอแบบ member เขาวันนี้แหละเป็นเหมือนกันเลยเพราะว่าก็ ทำทำผมต้องทำตัวยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่ารู้สึกว่าถ้าเกิดได้เหมือนแบบห้าคนเนี้ยแบบได้รู้จักกันได้ร่วมงานกันนานๆก็ก็สนิทกันก็เป็นผมเรียกก็ได้พี่ได้เพื่อนได้น้องในในกองครับก็เออได้เป็นได้มิตรภาพด้วยสนุกครับความเกรงก็ลดลงไปในระดับหนึ่งดีกว่า
อ่าในเรื่องเราเป็นอะไรฮะเจ้าหลวงเนาะใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ต้องมีสาวๆเข้ามาบอกว่าจะมาแย่งชิงหรือยังไงฮะ
คืออย่างนี้ผมต้องบอกว่า character เมื่อกี้ผู้กำกับก็บอกให้มีส่วนร่วมในการออกแบบอะไรเงี้ยคือสิ่งแรกที่ผู้กำกับออกแบบคือ มึงต้องเล่นหื่น แล้วคำถามในหัวผมคือ ผมหื่นกับคนกลุ่มนี้ได้ยังไง
อ่า
ผมก็เลย ทำให้มันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแล้วกันอะไรเงี้ยก็ กังวล
แต่ว่าน้องๆน่ารักเนาะ
ครับ
เห็นน้องๆบอกว่าแบบว่าชอบเล่นเกมกันในกองเหรอคะยังไงบ้างเล่นเกมเพื่ออะไรสานสัมพันธ์กันจะได้แบบว่าเข้าบทได้
ก็ผมก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นน่าจะเป็น point ที่ทำให้เชื่อมกันได้เนาะมันก็แบบผ่านเกมผ่านเกมอะไรล่ะผ่านผ่านเกมนะจะให้แบบมานั่งคุยกันเพื่อสานสัมพันธ์ผมรู้สึกว่ามันน่าจะยากเพราะว่า จะคุยด้วยเรื่องอะไรสำหรับผมแล้วผมก็ไม่รู้ว่าจะคุยเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ก็ดีแบบก็มีเกมด้วยแล้วก็มีเพื่อนนักแสดงอีกคนหนึ่งด้วยที่แบบช่วยอะไรเงี้ย
แล้วอย่างวอคะ
พี่วอล่ะครับ
ครับก็จะมีเกมครับเพื่อช่วยสานสัมพันธ์นะครับ แต่ว่าพอเล่นไปเล่นมาก็ เล่นอย่างเดียวไม่ได้ต่อบท
อย่างหยิ่นกับวอร์ค่ะเป็นหนังเรื่องแรกเนาะถือว่าเป็นประสบการณ์ที่แตกต่างจากตอนที่เราเล่นซีรีส์ยังไงบ้างนะคะ
ผมว่าผมว่าต่างมากนะ เพราะว่าซีรีส์เนี่ยมันจะเป็นเทคนิคการแสดงหรือว่าการถ่ายทำอีกแบบหนึ่งครับซึ่งมันจะให้ภาพแบบ แบบของซีรีส์อะแต่ว่าในหนังเนี่ยเหมือนว่ามันต้องเน้นเก็บรายละเอียดสถานที่หรือว่าบรรยากาศภายนอกแล้วเราก็ต้องเล่นไปในอีก way หนึ่งครับก็ก็ต้องปรับตัวเยอะเลยครับในการที่จะแบบว่าเล่นซีรีส์มาก่อนแล้วก็มาเล่นภาพยนตร์
อย่างหยิ่น
แต่ว่าวอ
การเล่นหนังยาก
เคยทำงานกับพี่มะเดี่ยวมาแล้ว
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างได้กลับมาร่วม
รู้สึกดีใจครับเพราะว่า เพราะว่าตอนตอนแรกๆเนี่ยเราก็ทำงานกับพี่มะเดี่ยวมาก็รู้สึกสนุกแล้วครับเพราะทีมงานเขาสนุกมากแล้วก็ผมชอบความจริงจังของพี่มะเดี่ยวแล้วก็ตอนเล่นก็คือเล่นให้สุดแล้วก็ตอนที่จริงจังก็จริงจังให้สุดนะครับเพราะว่าเขาก็แบบว่าคำนึงถึงตัวนักแสดงด้วยว่าถ้าเกิดมัน late เลยเวลาไปเขาเขาก็จะทำทำให้มันตาม
หลายคนที่เขาแบบว่ามารอดูส่วนหนึ่งเนาะเขาก็รอดูแบบว่าพี่หยิ่นพี่วอร์มาเล่นหนังกันอย่างเงี้ยคนดูจะได้เห็นความแปลกแล้วก็ความแตกต่างในสำหรับคู่นี้บ้างค่ะ
ความแปลกแล้วก็ความแตกต่าง แปลกก็เราไม่เคยเล่น แบบนี้มาก่อนใช่ไม่เคยเล่น comedy แล้วก็ แตกต่างเนาะ ผมว่ารอดูก่อนดีกว่าแล้วเราเราค่อยเราค่อยมาวัดกันว่ามันแตกต่างอะไรกันยังไงแต่ก็มีความแตกต่างอยู่ ใช่ถ่ายทำก็แตกต่างแล้วมันก็ต้องแตกต่าง
ของหยิ่นเนี่ยด้วยความที่แบบว่า ใส่ชุดที่เป็นชุดแบบ เต็มแน่นเต็มยศตลอดเลยอย่างเงี้ยเห็นบอกว่าถ่ายเดือนเมษาด้วยเป็นยังไงบ้างคะความหนักหนาสาหัส
ก็ก็ก็หนักครับ <laughs> ก็ก็ชุดมันก็มันก็หนักอยู่จริงๆนั่นแหละแต่ก็ ผมจะงอแงมากขนาดนั้นก็ไม่ได้อะแต่ก็งอแงอยู่แหละไหมไหม
ก็
ไม่ไม่ค่อย
ก็พอสมควร
คุณไปงอแงเขาบ่อยนะคะ
อะไรนะ
เขามาฟ้องว่าคุณไปงอแงเขาบ่อยนะคะว่าชุดร้อนมากเลย
ใครไหน
คุณวอบอกมาแล้วนะ
ผมงอแงกับทุกคนแต่ในทุกครั้งที่ผมงอแงผมก็จะมองว่ามันก็ไม่ได้มีแค่เราที่แต่งแบบคนหลายๆเนี่ยสาวๆก็แต่งเหมือนกันใช่ก็
ลำบากพอกันใช่ไหมครับ
ผมว่ามีความลำบากที่แตกต่างกันเลยว่ะใช่
และ
อย่างน้องๆมีเคค่ะเรื่องนี้มันแบบสอดแทรกความเป็นเหนือความอีสานเนาะมันเป็นความน่าสนใจของเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ก็เอาคนที่ไม่เคยพูดเหนือกับอีสานมาพูด
เรื่องของภาษาด้วยใช่ไหม
ใช่
หนึ่งต้องพ่นไฟยังไงบ้าง
ก็คือมันไม่ใช่แค่พ่นไฟธรรมดาแต่ว่าต้องด่ากับน้องวีแล้วคือรู้ก่อนคืนนั้นรู้ก่อนแค่คืนเดียวว่าต้องแบบเฮ้ย เดี๋ยวพูดภาษาเหนือนะแล้วก็น้องวีพูดภาษาอีสานนะอะไรเงี้ยก็เลยต้องใช้แบบว่าพี่ๆที่อยู่ในกองแบบว่าพี่คะช่วยหน่อยแล้วก็ไปนั่งคุยกับพี่เขาให้พี่เขาอัดเสียงให้ฟังอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นความท้าทายอีกรูปแบบหนึ่ง
อ่ะพี่ถามนิดนึงเรื่องนี้มันต้องเกี่ยวกับผ้าอยู่แล้วถูกไหมผ้ามันจะเป็นปริศนายังไงบ้าง
ต้นเรื่องเลยค่ะเพราะว่าเขา เสียชีวิต แล้วเขา
ใช่
หอมนวลหอมนวล
หอมนวลเสียชีวิตค่ะ แล้วก็ อยู่ในผ้าผืนนี้ค่ะใช่แล้วคือมันก็ ถ้าใครมาจับก็คือจะบอกว่าต้องทำอะไรอะไรประมาณนั้นใช่ค่ะก็ต้องรอติดตามแต่จริงๆถ้าใน trailer ก็จะบอกว่าให้ช่วยหาว่าใครเป็นคนฆ่าของ ประมาณนี้
เรื่องนี้มันจะสนุกสนาน comedy น่าติดตามยังไงบ้าง เอาสาวเป็นตัวแทนก่อนละกันค่ะ
ค่ะ ก็ฝาก
อ่าใคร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 
ด้วยค่ะฝากภาพยนตร์นะคะ เรื่องผ้าผีบอกนี้นะคะ ก็เป็นภาพยนตร์ผี comedy ค่ะ เรื่องแรกที่พวกเราทุกคนได้รับโอกาสในการเล่นครั้งแรก ก็พวกเราก็ทำอย่างเต็มที่ค่ะ ก็หวังว่าทุกคนที่ได้มาเข้ามารับชมก็จะได้รับความสุขความเฮฮากลับไปค่ะ
พี่วอหน่อยครับฝากภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อย อ่ะพี่วอพี่หยิ่นใครก็ได้ครับ
ไปจบ
อ่ะสรุปใคร
อะไรวะเนี่ย ก็ ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะครับรับรองว่าแบบ ใครที่แบบกำลังจะตามหาภาพยนตร์ที่ comedy แล้วก็เบาสมองผมแนะนำเรื่องนี้เลยคุณแบบถอดสมองส่วนเป็นวิเคราะห์ที่บ้างเอาไปวางไว้ก่อน แล้วคุณก็เข้าไปแบบสมองปลอดโปร่งคุณจะได้รับความเฮฮาอย่างแน่นอนก็ฝากด้วยแล้วก็เป็นเรื่องแรก เรื่องแรกของเราด้วยก็ทุกคนตั้งใจทำเต็มที่มากๆอยากให้ทุกคนมาดูมาเสพนะครับ
อย่างอย่างเมื่อกี้อย่างเมื่อกี้พี่จ๊อบบอกว่าการที่แบบ iAM มาลุยงานหนังเนาะเหมือนเป็นการเปิดพื้นที่ให้พวกเราได้แสดงความสามารถพวกเรามองว่ามันเป็นประโยชน์กับพวกเรายังไงบ้างคะ
ก็ด้วยสมาชิกวงเราอะค่ะมีเยอะมากๆ แล้วก็ความที่ iAM มาลุยทางด้านหนังมากขึ้นก็รู้สึกว่า เป็นสิ่งที่ดีที่จะให้แบบว่า member ของพวกเราได้แสดงศักยภาพขึ้นมามากยิ่งขึ้นค่ะ ไม่ได้มีแค่ร้องแค่เต้นอย่างเดียวแต่ว่ามีการแสดงมาเพิ่มด้วย บ้าง ค่ะใช่ค่ะ
ฝั่งนี้มีมุมมองยังไงบ้างไหมคะ
ค่ะก็ของหนูรู้สึกว่าก็เป็นความคิดที่ดีนะคะ เพราะว่าส่วนตัวหนูก็แบบไม่คิดว่าแบบตัวเองจะได้มาเล่นหนังหรือเล่นซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะพอพอได้รับหนูได้รับโอกาสมาปุ๊บก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรามีจุดที่เราต้องพัฒนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเราได้รับหน้าที่ปุ๊บแล้วเราก็พัฒนามันแบบสำเร็จก็รู้สึกภูมิใจค่ะก็รู้สึกดีที่แบบว่าเขามีผลงานนี้เพราะว่าจะได้มอบโอกาสให้กับคนอื่น
โอเคเนาะ โอเคครับขอบคุณครับ insert หน่อยนะ insert ก่อนนะครับมองกล้องกลางก่อนเลยจ้า แล้วค่อยซ้ายไปขวานะ
อ่ะขอภาพนิ่งกล้องนี้เลยนะคะทุกคน นะคะ ขอบคุณค่ะกล้องนี้นะคะขอกล้องนี้นะคะหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งหมดแล้วค่ะแบบ
ไล่กล้องเลยจ้าไล่กล้องนี้เลยครับ
กล้องกลางนี้นะคะกล้องกลางนี้นะหนึ่งสองสามอีกภาพครับหนึ่งสองสามขอบคุณครับขอบคุณค่ะนะคะหนึ่งสองสามขอบคุณครับกล้องนี้ค่ะกล้องนี้นะคะ แบตหมด กล้องนี้หน่อยค่ะ เด็กๆคะกล้องนี้นะคะหนึ่งสองหนึ่งสอง ขอบคุณค่ะไล่มาทางซ้ายด้วยจ้ากล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามค่ะหนึ่งสองสามค่ะโอเคขอบคุณนะคะขอกล้องกลางกล้องนี้ก่อนนะคะกล้องนี้นะคะ กล้องนี้นะหนึ่ง ขอนี้นะคะ ขอนี้นะ นี่นะ ขอกล้องนี้หน่อยค่ะ
ขอฟังนี้หน่อยนะครับผมสวัสดีครับ
พี่โจระวัง
เข้ามาครับ อ๋อโอเค
ขอไปนิดนึง วิดีโอนะคะพวกนี้หน่อยนะคะ ทุกคนค่ะไล่ไปมาค่ะค่ะ งั้นเดี๋ยวขอขอช็อตอีก